ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Jujutsu Kaisen Zero Realm Front โดยความที่ผมอยากเล่นตัวละครสุคุนะ ซึ่งนี่ก็เป็นเกมมือถือจากอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารที่ใส่ตัวละครมาเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างสุคุนะ ซึ่งสุคุนะเนี่ยก็จะมี 2 ร่างด้วยนะครับร่าง 4 แขน หรือจะเป็นพวกตัวละครจากมังงะนะครับที่ยังไม่ได้มีบทในอนิเมะอย่างตัวละครตัวนี้เนี่ยทางเกมก็ใส่มา หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะ ก็บอกได้เลยว่าใครกำลังมองหาเกมมือถือมหาเวทผนึกมารที่มีตัวละครเยอะๆเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เราไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับผมทั้งตัวละครหลักนะ แล้วก็ทั้งเหล่าตัวประกอบนะครับ พวกนี้เนี่ยทางเกมก็ใส่มาให้ด้วย ส่วนเรื่องการต่อสู้ของตัวเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมาเป็นเกมแนว turn-based นะครับที่จะสู้กันแบบ auto นะผลัดกันตีนะครับหมด turn ทีมเราก็จะเป็น turn ของทีมศัตรู ซึ่งแอนิเมชันการโจมตีเนี่ยทางเกมก็ทำมาได้อลังการมากๆเลยนะครับ ตัวไหนกางอาณาเขตได้เนี่ยก็กางอาณาเขตใส่กันเลยนะ ทีนี้ถ้าทุกคนต้องการอยากดาวน์โหลดเกมนี้เพื่อมาเล่นตัวละครอย่างสุคุนะอะไรพวกนี้เนี่ยเราจะมีขั้นตอนในการดาวน์โหลดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเนี่ยก็ทุกคนทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเพื่อที่จะเข้ามาหน้าดาวน์โหลดเกมหน้านี้นะ หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลด for Android ไปนะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการติดตั้งไฟล์ APK ที่เราได้มานะครับผมก็จะได้รับมาเป็นแอป X7 Game นะให้เรากดเข้าไป พอเข้ามาในหน้าแอปแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการกดปุ่มค้นหานะครับพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปได้เลยนะ พอพิมพ์ชื่อเกมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการกดค้นหากดเข้าไปที่ตัวเกม หลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการกดดาวน์โหลดเกมนะพอเราดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วก็ทำการกดติดตั้งเนี่ยเราก็จะสามารถทำการกดเข้าเล่นเกมได้แล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนการสมัครการเข้าเล่นเกมเนี่ยก็ทำตามผมได้เลยนะก็เดินเข้ามานะครับกดที่ปุ่มสีฟ้า หลังจากนั้นเนี่ยก็กดที่ปุ่มสีเขียว หลังจากนั้นก็รอตัวเกมนะครับผมทำการดาวน์โหลดในเกมอีกสักนิดสักหน่อยนะ หลังจากที่ตัวเกมเนี่ยโหลด patch เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าล็อกอินนะซึ่งวิธีการสมัคร ID ของเกมนี้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มคำว่า Captcha Login ให้เราเนี่ยทำการใส่อีเมลด้านบนนะครับผมพอเราใส่อีเมลเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาทำการกดที่คำว่า get ตรงนี้นะครับพอกด get เสร็จแล้วมันจะมีโค้ดนะครับผมส่งไปที่อีเมลที่เราเนี่ยทำการใส่ด้านบนนะ ให้เรานะครับผมเอาโค้ดตรงนั้นเนี่ยมาใส่ตรงช่อง captcha ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็กด login now ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าขั้นตอนในการล็อกอินหรือว่าสมัคร ID ของเกมนี้เนี่ยง่ายมากๆ ซึ่งหลังจากล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาในหน้าเกมแบบนี้เลยนะครับซึ่งทุกคนตอนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องเล่นช่วงฝึกสอนไปก่อนนะครับพอเล่นไปสักพักเนี่ยตัวเกมก็จะให้อิสระกับเราแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของการเล่นเกมนี้ผ่านแอป X7 Game นะครับนั่นก็คือตัวแอปเนี่ยเขาจะสามารถบอกได้ด้วยนะครับผมว่าตอนนี้เกมที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันยังมีโค้ดอะไรที่เรายังสามารถใช้งานได้อยู่บ้างนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการไปเปิดค้นหาผ่าน Google เลยนะครับก็กดเข้ามาคัดลอกโค้ดแล้วก็เอาไปกรอกในเกมแล้วก็จะได้รับของรางวัลมาในทันทีนะลดความยุ่งยากในการหาโค้ดไปเยอะเลย และก็อีกหนึ่งข้อดีที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมจากทางประเทศอื่นที่ไม่ใช่ของประเทศเราแล้วก็ไม่ใช่ภาษาเราเนี่ยก็คือตัวแอปนะครับผมเขาจะมีการแปลภาษาให้เรานั่นเองนะ การแปลภาษาเนี่ยก็จะเป็นการแปลในเกมเลยนะครับ เราจะสามารถเลือกแปลแบบแว่นขยาย หรือว่าเลือกแปลแบบคำบรรยายที่เราจะทำการลากเพื่อครอบข้อความที่เราต้องการแปล หรือว่าจะแปลแบบทั้งหน้าจอก็ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างการแปลให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าการแปลมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลองทำการแปล skill นี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่งการแปลที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการแปลแบบครอบข้อความที่เราต้องการจะแปลนะ แต่ถ้าใครต้องการแปลแบบง่ายก็แปลทั้งหน้าจอไปเลยก็ได้นะครับ ก็กดเริ่มต้นไปนะครับผมแล้วก็ทำการลากเพื่อวางแบบนี้นะ มันก็จะมีการบอกนะครับผมว่า skill นี้มีความสามารถอะไรนะครับ ตัดเป้าหมายทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาผมต้องการจะแปล skill อะไรพวกนี้ผมก็ต้องทำการ cap skill พวกนี้นะครับเพื่อไปใน Google แล้วก็ทำการแปลอีกทีหนึ่งซึ่งมันเสียเวลามากๆ แต่ถ้าเราทำการเล่นเกมผ่านแอป X7 Game เนี่ยเราก็สามารถทำการแปลแบบนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับขั้นตอนการดาวน์โหลดการสมัครล็อกอินเข้าเล่นเกมนะครับผมแล้วก็การแปลภาษาการหาโค้ดผ่านแอป X7 Game นะ ทีนี้เรามาดูตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Turn Based Auto ผลัดกันตีนะครับนอกจากนั้นตัวเกมก็ยังมีระบบในการฟาร์มออฟไลน์ด้วยเวลาที่เราออฟไลน์ไปนานๆกลับเข้ามาแล้วก็สามารถรับของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทองพวกเลเวลของเราอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูรูปแบบการเล่นกันบ้างนะครับเกมนี้มีโหมดหลายโหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการลงดันอะไรต่างๆ พวกนี้นะเดี๋ยวผมจะโชว์การเล่นในโหมดเนื้อเรื่องแล้วกัน กดเข้าไปนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู้เนี่ยตัวเกมก็จะให้เราทำการจัดทีมก่อนนะ ซึ่งเราจะสามารถจัดทีมได้สูงสุดที่ 5 ตัวละครด้วยกัน และเวลาที่เราจัดทีมนะครับถ้าเราทำการจัดธาตุให้เหมือนกัน หรือว่าจัดแบบคละธาตุเนี่ยเราจะได้โบนัสมาด้วยนะครับซึ่งโบนัสส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่ม Max HP อะไรพวกนี้นะ ก็ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจัดทีมแบบเหมือนกัน แล้วเราจะได้โบนัสอะไรก็สามารถไปแปลได้ที่แอป X7 Game อย่างที่ผมได้สอนไปได้เลยนะครับก็เกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ธาตุด้วยกันนะครับจะมีธาตุพื้นฐานเป็นธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟนะครับผมแล้วก็จะมีธาตุพิเศษเป็นธาตุแสงธาตุมืดแล้วก็อีกธาตุหนึ่งที่เป็นธาตุสีขาวตรงนี้ที่จะไม่แพ้ทางแล้วก็ไม่ชนะทางธาตุไหนเลยนะครับพูดง่ายๆเป็นธาตุพิเศษนั่นแหละ นอกจากการจัดทีม 5 ตัวละครแล้วนะครับก็ยังมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยนะครับซึ่งไอตำแหน่งการยืนของตัวละครเราตรงนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกตามเลเวลของเรานะ ตอนนี้ผมเวล 30 ก็เลยปลดล็อกแผนในการยืนได้ทั้งหมด 3 แผนด้วยกันนะครับแต่ถ้าผมเลเวล 40 เลเวล 50 เนี่ยผมก็จะปลดล็อกไอการยืนตำแหน่ง 2 แถวหลังตรงนี้ได้นะครับพอจัดทีมอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดต่อสู้แบบนี้ได้เลย และตัวเกมเนี่ยก็จะทำการต่อสู้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะ ซึ่งถ้าเราต้องการให้เราผ่านด่านได้ง่ายเนี่ยเราก็ควรจะปั้นตัวละครของเราให้เก่งพอสมควรนะครับเพื่อที่เราจะสามารถทำการผ่านด่านนั้นได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะ ก็อย่างที่เห็นว่าเราไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับ ได้แค่นั่งดูตัวละครมาทำการสู้ auto เท่านั้น ก็ถ้าค่าพลังเราน้อยกว่าฝั่งบอทมากเกินไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่ทีมเราจะไม่ผ่านด่านได้เลย ซึ่งเงื่อนไขในการจัดทีมโดยการใส่ตัวละคร support heal เนี่ยมันก็ช่วยเราเคลียร์ด่านได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับก็ในทีมของผมเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างโมโมะนะครับในการเอาไว้ heal แต่ตรงนี้ยังไม่ถึง turn โมโมะในการ heal นะครับผมและผมก็คิดว่าผมน่าจะผ่านก่อนโมโมะได้ออกมา heal แน่ๆนี่ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราเนี่ยทำให้ทีมของเรานะครับผมมีค่าพลังสูงกว่าด่านที่เราต้องผ่านนั่นเองนะทีนี้เรามาดูในส่วนของการปั้นตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับก็ตัวละครในเกมนี้เนี่ยตอนที่เราได้มาเราก็จะได้มาอยู่ที่เลเวล1นะครับซึ่งถ้าเราไม่ทำการอัพเลเวลอะไรเลยเนี่ยตัวละครของเราก็จะมีเพียงแค่ skill เดียวนะเราต้องทำการอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมพอเราปลดล็อกขั้นเนี่ยมันก็จะทำการปลดล็อก skill ที่ 2 ให้เรานะครับปลดล็อกขั้นไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อก skill ที่ 3 แล้วก็ skill ที่ 4 ให้เรานะซึ่งเราจะปลดล็อก skill ที่ 4 ได้ตอนที่เราเลื่อนขั้นตัวละครขึ้นเลเวล 81 นะครับทุก skill เนี่ยมันก็จะปลดล็อกแบบนี้นะแต่ถ้าตัวละครเรายังไม่ปลดล็อกถึงเลเวล 81 เนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้เพียงแค่ 3 skill แบบนี้เท่านั้น ซึ่งเงื่อนไขในการปลดล็อกนะครับผมก็ให้เราทำการกดอัปเกรดแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับมันก็จะค่อยๆอัพเวลตัวละครของเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะนอกจากระบบในการอัพเลเวลตัวละครเพื่อปลดล็อก skill แล้วนะครับก็ยังมีการใส่ของสวมใส่กับตัวละครได้อีกด้วยนะครับผมก็จะแบ่งเป็นพวกสีเขียวนะครับไม่ใช่สีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีทองอะไรแบบนี้และก็ยังมีในส่วนของการอัพดาวด้วยนะครับตัวละครที่เราได้มาเนี่ยถ้าเราได้ตัวละคร5ดาวมาเราจะสามารถอัพเป็น1ดาวแดงได้ด้วยนะครับโดยการใช้ตัวละครซ้ำตัวหนึ่งแล้วก็ตัวละครนะครับผมที่เป็นในธาตุเดียวกันนะครับอย่างเช่นเราต้องการอัพตัวละครธาตุลมขึ้นเนี่ยเราก็ต้องหาตัวละครธาตุลมอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาทำการสังเวยตัวละครตัวนี้อัพขึ้นเป็น5ดาวเอ้ยไม่ใช่5ดาวดิอัพเป็น1ดาวแดงนั่นเองนะครับพอเป็น1ดาวแดงเสร็จแล้วเนี่ยก็คอยอัพเป็น2ดาวแดง3ดาวแดง4ดาวแดง5ดาวแดงประมาณนี้ส่วนในเมนูสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มค่าสายสัมพันธ์ของตัวละครทีนี้เรามาดูในส่วนของการสุ่มกาชากันบ้างดีกว่านะครับก็การสุ่มกาชาของเกมนี้เนี่ยไอตู้แรกนะครับถ้าเราสุ่มไปสักพักเราจะสามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการที่จะเพิ่ม rate เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับมันสูงกว่าตัวละครตัวอื่นได้ด้วยนะครับเหมือนที่ผมเนี่ยทำการเพิ่ม rate ตัวละครอย่างโจโกะนะครับมาฮิโตะไว้นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าเวลาที่เราเนี่ยทำการสุ่มกาชานะมันก็จะมีโอกาสในการออกตัวละครที่เราไม่ได้เพิ่ม rate ด้วยนะครับแต่ว่าเหล่าตัวละครที่ออกยากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวละครธาตุแสงธาตุมืดนะครับซึ่งผมก็โชคดีมากๆที่ได้ตัวละครธาตุมืดอย่างสุคุนะมานะครับก็เป็นตัวแบกเลยนะไม่ว่าจะเป็นโหมดในการเคลียร์เนื้อเรื่องแล้วก็โหมดในการ PVP นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการสุ่มกาชาโชว์ทุกคนกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสุ่มไปที่10ใบนะ ก็การสุ่มกาชาของเกมนี้เนี่ยถ้าเราได้รับตัวละคร5ดาวนะครับคริสตัลมันก็จะมีออกมาเป็นสีทองนะครับแต่ว่าผมสุ่มไม่ได้5ดาวมันก็จะออกมาเป็นสีม่วงแบบนี้นะ และตัวละครที่ผมได้มาก็จะเป็น2ตัวละครนี้นะครับที่เป็น4ดาวนี่ก็จะเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเกมนี้แล้วนะครับผมก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเน้นการปั้นตัวละครของเราหรือว่าทำทีมเราเนี่ยให้แข็งแกร่งเข้าไว้นะครับเพื่อที่เราจะสามารถผ่านโหมดต่างๆของเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะเพราะเกมนี้เป็นเกมที่จะเน้นการเล่นแบบ auto เลยนะครับผมและเราก็ไม่สามารถกด skill อะไรได้เพราะยิ่งทีมเราแข็งแกร่งมันก็จะช่วยเราผ่านโหมดต่างๆของเกมได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นโหมดที่เราต้องเล่นทุกวันหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่จะมาเป็นบางช่วงนั่นเองนะครับผมก็พยายามปั้นตัวละครเก่งๆเข้าไว้แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเล่นเกมนี้เนี่ย ก็สามารถกดดาวน์โหลดเกมได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปเอาไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายเท่านี้นะครับ